นี่ก็จะไปแหย่มดส้มนะครับผม กินข้าวไม่อร่อย เนี่ย ไม้ซาวเราอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะแหย่ก่อน เดี๋ยวดูรังมันก่อน มันไม่มีรังเลยว่ะ อ๋อ เห็นแล้ว นั่นไง รังมันอยู่ตรงนี้ รังอยู่นู่น โอ้ นี่ไงทุกคน ได้กินละ กินข้าวเมื่อกี้ไม่อร่อย ไม่อร่อย คิดถึง คิดถึงนี่ คิดถึงอันนี้ อ๋อ กัดเหลือเกิน ดูสิ นี่ไงครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ใกล้ๆ เม็ดใหญ่เท่าไหร่ นี่ไง สวยไหมทุกคน นี่ไงครับ แม่มัน นี่แหละครับผม เสร็จแล้วเราก็มาล้าง โอเค นี่นะครับ เอ๊ะ สวยไหมครับ จากถังสังกะสีเมื่อกี้เราก็มาเทใส่นี้นะครับ นี่นะครับ สวยไหมครับ ไข่มดแดง ใครชอบกินบ้างครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปใส่แค่ <laughs> เครื่องปรุงนิด เครื่องปรุงมันนิดๆหน่อยๆก็กินแล้วครับ นี่ครับ ผมมาล้าง ล้างเพื่ออะไรนะ ที่อาหารเขาคาบมาเป็นแมงอย่างอื่นน่ะ นี่ดำๆ เป็นมดอย่างอื่นเนี่ยครับ มาล้างให้มันออก นี่นะครับ แค่นี้แหละ นี่ครับ ผมก็ล้างอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมก็ไปใส่ถ้วยกินแล้วครับ นี่นะครับ โอเค สะอาดพอละ นี่รังเดียวนะ รังเล็กๆ ในสวนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พอได้กินครับผม เดี๋ยวไปแล้วครับ เดี๋ยวไปเทใส่ถ้วยกินแล้วครับ เราค่อยๆ เทนะครับ เราจะได้เห็นแมงอย่างอื่น หรือว่าเศษมงเศษไม้ โอเค โอเค นี่เราก็ไม่เอาละ ทิ้ง กินเฉพาะแค่นี้ โอเค ไม่มีเศษไม้เศษอะไรแล้วนะครับ เสร็จ เสร็จแล้ว ก็เครื่องปรุงใส่เลยครับ น้ำตาลนิดนึง ชูรส อาชิโมโตะนิดนึง เกลือนิดนึง ซื้อครับ หากินตามบ้านแป๊บเดียว โอเค แค่นี้ แล้วก็กินได้เลย ก็มือยำ ยำ ยำ ยำอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมกินนะครับ อร่อยอร่อยอร่อยกินได้ ยังตากข้าววางไว้อยู่เลยเมื่อกี้นี้ นี่นะครับ เปิดไฟก่อน แค่นี้ แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ มันไม่ท่วม มันมีแต่ไข่มันอ่ะ ลูกพร กินมะส้มกับพ่อไหม
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
จะได้กินไหม มันไม่ส้ม มันไม่มีแมงมันไง มันไม่มีมด มีแต่ไข่มันอ่ะ มา อร่อยนะ